หนุ่มกรรชัยสุดทน โพสต์ระบายทุกอย่าง ตัดสินใจเดินหน้าฟ้องอาจารย์ชื่อดัง ทนมานานกว่า1 ปีเต็ม เรียกได้ว่าหากไม่ถึงที่สุดจริงๆ คงจะไม่ออกมาโพสต์และเดินหน้าฟ้องร้องกันถึงขนาดนี้สำหรับพิธีกรรายการชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวลงในเฟซบุ๊กของตัวเอง เกี่ยวกับการเดินหน้าฟ้องร้องอาจารย์ชื่อดังในคดีหมิ่นประมาท ซึ่งทางด้านของพี่หนุ่มเองได้ระบุว่าอดทนกับการถูกอาจารย์ท่านนี้โพสต์วิพากษ์วิจารณ์ ถูกแซะและด่าทอมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วมาจนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ปีเต็มพอดี สุดท้ายทางพี่หนุ่มจึงได้ตัดสินใจพึ่งกระบวนการทางกฎหมาย ในการพิสูจน์ว่าตัวของเขาเองนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่อาจารย์ท่านดังกล่าวพูดเอาไว้ โดยการนำเรื่องฟ้องต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ว่าได้ถูกหมิ่นประมาทว่าเป็นมาเฟีย ทั้งนี้พี่หนุ่มยังระบุทิ้งท้ายเอาไว้อีกด้วยว่าการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตในฐานะที่ผมเป็นคนสาธารณะ กับการหมิ่นประมาทมันต่างกันนะครับ ควรใช้วุฒิภาวะและสามัญสำนึกทางด้านความคิดแยกแยะให้ถูกนะครับ